รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการท่านก็บอกว่าออกมาขอโทษนะคะเรื่องของการปรับค่าจ้างสำหรับแรงงานไม่ทันวันที่1ตุลาคม
อืม อ๋อไม่ทันแล้วนะ
เหตุผลไม่ทันเหตุผลเดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังค่ะเพราะว่า
ครับอืม ครับ
ทางด้านของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านบอกว่ากรณีที่มีการปรับพิจารณาปรับค่าจ้างขั้นต่ำ400
อืม
บาททั่วประเทศให้ทันวันที่1ตุลาคม67เนี่ยท่านบอกว่าล่าสุดนะคะทางด้านของคุณไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานได้มีการทำหนังสือไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติก็ได้รับทราบเรื่องราวแล้วนะคะปรากฏว่าทางด้านของคุณเมธีสุภาพงษ์เนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทยเกษียณอายุราชการไม่ได้เป็นตัวแทนแล้วก็เลยต้องรอให้แบงก์ชาติเนี่ยส่งหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็จะต้องส่งผู้แทนคนใหม่เนี่ยเข้ามาเพื่อแต่งตั้งใหม่ก็เลยทำให้ไม่สามารถเปิดประชุมได้นั่นเองค่ะเพราะว่าสัดส่วนของคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยมีไม่ครบ15คนตามกฎหมายก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างในวันนี้24กันยายนนี้แหละค่ะออกไป
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม เขาเรียกว่าไม่ครบองค์ประชุมไม่ได้
ใช่ไม่ครบองค์ประชุมเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนด
ครับ
แล้วก็ทางด้านของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะแล้วก็คุณไพโรจน์โชติกเสถียรเองก็บอกว่าต้องขอโทษที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้ว่าจะปรับค่าจ้างขั้นต่ำ400
อืม
บาททั่วประเทศเนี่ยให้ทันวันที่1ตุลาคมนี้แต่ยืนยันว่าจะเดินหน้าในการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำถึงแม้ว่ารัฐบาลนะคะ โดยทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ประกาศเป็นนโยบายก็ตามเพราะว่าตระหนักดีถึงความลำบากของผู้ใช้แรงงานแต่รัฐบาลก็ต้องสร้างความสมดุลระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างหาค่าจ้างในอัตราที่เหมาะสมเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นเดินหน้าต่อไปได้ทางด้านของคุณพิพัฒน์เองก็บอกว่าเป็นเวลา 12 ปีแล้วหลังจากที่มีการปรับขึ้นค่าจ้าง
ครับ
300 บาททั่วประเทศในปี
อืม
2555 นะคะโอ้โห 12 ปีแล้ว
อืม
มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่าจ้างก็ยังขึ้นไม่ถึง 100 บาทหรือถ้าเฉลี่ยเป็นปีละ 8 บาทกระทรวงแรงงานเนี่ยไม่อยากกดค่าจ้างให้ต่ำในขณะที่ค่าครองชีพเนี่ยกำลังพุ่งสูงอันนี้เห็นใจนะในมุมของลูกจ้างเราเห็นใจมากๆเพราะว่าสินค้าน่ะมันขึ้นทุกปีทุกปีทุกวันนะคะตลอดเวลานี่แหละนะคะแต่ในมุมของผู้ประกอบการเราก็เห็นใจเหมือนกันทีนี้มันต้องมาคุยกันนะคะสำหรับคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยประกอบไปด้วย3ฝ่ายด้วยกันค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
ฝ่ายแรกคือรัฐบาล
อืม
ฝ่ายที่2คือลูกจ้าง
ครับ
ฝ่ายที่3เป็นนายจ้าง
อืม
ฝ่ายละ5คนรวมทั้งหมดองค์ประชุม มีทั้งหมด 15 คน
ครับ
ซึ่งภาครัฐเองก็ประกอบไปด้วยกระทรวงแรงงาน 2 คน หน่วยงานภายนอกอีก 3 คน ได้แก่กระทรวงพาณิชย์ สภาพัฒน์แบงก์ชาตินะคะ ซึ่งก็ต้องใช้เสียงโหวต 2 ใน 3 จึงจะสามารถลงมติได้ ส่วนกรณีที่มีการเปิดประชุม ถ้าหากว่ามีคณะกรรมการเนี่ยค่าจ้างเพียงแค่ 14 คน คุณพิพัฒน์บอกว่าเปิดประชุมไม่ได้นะ เพราะว่าสัดส่วนของคณะกรรมการเนี่ยไม่ครบ 15 คนตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
ครับ
สรุปแล้วรอก่อนเนาะเพราะว่าเขาเลื่อนไปไม่มีกำหนด
อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการจัดสรรคนใหม่ตัวแทนของธนาคารแบงก์ชาติมาได้เนี่ยก็จะมีการจัดตั้งก่อนนะคะแล้วก็ถึงมีการมาประชุมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวติดตามจากข่าวยามเช้านี่แหละเนาะเพราะว่าข่าวดีๆแบบนี้เราก็จะส่งต่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ครับ